สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และรับว่าความทั่วราชอาณาจักร
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำที่มีความสำคัญ และถูกพูดถึงบ่อยครั้งในวงการกฎหมาย นั่นคือคำว่า จำเลยครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าจำเลยคือคนที่ทำผิดกฎหมายไปแล้ว แต่ในความเป็นจริง สถานะทางกฎหมายนี้มีความซับซ้อน และเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการยุติธรรมในทุกประเทศครับ การเข้าสู่สถานะจำเลยไม่ได้หมายถึงการถูกตัดสินว่ามีความผิด แต่หมายถึงการถูกกล่าวหาอย่างเป็นทางการ และถูกฟ้องร้องต่อศาลแล้วเท่านั้นครับ มันคือจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่สนามการต่อสู้ทางกฎหมาย เพื่อพิสูจน์ความจริง และชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆ ที่ตนเองต้องเผชิญครับ หลักการสำคัญที่ค้ำจุนระบบยุติธรรมของเราคือ การสันนิษฐานไว้ก่อน ว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด ซึ่งนี่คือรากฐานของสิทธิมนุษยชน และหลักนิติธรรมที่ทุกคนในสังคมไทยพึงได้รับครับ ในบริบทของกฎหมายไทย สถานะจำเลยจะเกิดขึ้นได้จาก2เส้นทางหลักๆ ซึ่งทำให้เกิดการแบ่งประเภทของจำเลย และขอบเขตของการต่อสู้คดีที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ นั่นคือ จำเลยในคดีอาญา และจำเลยในคดีแพ่งครับ การทำความเข้าใจความแตกต่างของสองสถานะนี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม และสำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการรับรู้และวิเคราะห์ข่าวสารด้านกฎหมายอย่างถูกต้องตามหลักการครับ สถานะแรกที่เราจะมาดูคือ จำเลยในคดีอาญาครับ คดีอาญาเป็นการดำเนินคดีที่รัฐเป็นผู้ฟ้องร้องแทนสังคม เนื่องจากจำเลยถูกกล่าวหาว่ากระทำการอันเป็นความผิดต่อกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีของประชาชน เช่น คดีลักทรัพย์ คดีทำร้ายร่างกาย หรือคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ ลักษณะเด่นที่สุดของคดีอาญาคือ ผลลัพธ์ของการพิจารณาคดีนั้น อาจนำไปสู่การลงโทษทางร่างกาย หรือการจำกัดอิสรภาพของจำเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโทษปรับ โทษจำคุก หรือโทษประหารชีวิต ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตของจำเลยอย่างรุนแรง และโดยตรงครับ ด้วยเหตุนี้เอง กฎหมายจึงให้ความคุ้มครองสิทธิ์ของจำเลยในคดีอาญาอย่างเคร่งครัดและเป็นพิเศษครับ สิ่งเหล่านี้ถูกบัญญัติไว้เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างอำนาจของรัฐผู้กล่าวหา กับสิทธิและเสรีภาพของจำเลยที่ถูกกล่าวหาครับ สิทธิพื้นฐานที่จำเลยในคดีอาญาพึงได้รับ ประกอบด้วยสิทธิหลายประการครับ เช่น สิทธิในการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว หรือที่เรียกกันว่าการประกันตัว เพื่อให้จำเลยสามารถออกมาต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องถูกจองจำในระหว่างที่ยังไม่มีคำตัดสิน สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลและพยานหลักฐานที่ใช้ในการกล่าวหาตนเองอย่างเพียงพอ สิทธิในการมีทนายความเพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้คดี ซึ่งหากจำเลยไม่มีทุนทรัพย์ รัฐก็มีหน้าที่จัดหาทนายความให้ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสในการต่อสู้คดีอย่างเท่าเทียมครับ และที่สำคัญที่สุดคือ สิทธิที่จะไม่ให้การที่เป็นปฏิปักษ์ต่อตนเอง ซึ่งหมายความว่าจำเลยมีสิทธิ์ที่จะเลือกเงียบ หรือไม่ให้การใด ๆ ก็ได้ โดยที่ไม่สามารถนำความเงียบนั้นมาใช้เป็นข้อกล่าวหา หรือข้อสันนิษฐานว่าเขามีความผิดได้ครับ นอกจากนี้ ในคดีอาญา ภาระการพิสูจน์ จะตกอยู่ที่ฝ่ายโจทก์อย่างหนักแน่นครับ โจทก์มีหน้าที่ต้องนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ให้ศาลเห็นอย่างปราศจากข้อสงสัยตามสมควรว่า จำเลยได้กระทำความผิดจริง ซึ่งเป็นมาตรฐานการพิสูจน์ที่สูงมากครับ ถ้าโจทก์ไม่สามารถทำได้ หรือศาลยังมีความสงสัยในข้อเท็จจริงตามสมควร ศาลก็ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้น ให้แก่จำเลย และพิพากษายกฟ้องครับ นี่คือกลไกที่รับประกันว่า จะไม่มีผู้บริสุทธิ์คนใดต้องถูกลงโทษโดยไม่จำเป็นครับ มาดูที่สถานะที่ 2 กันบ้างครับ คือจำเลยในคดีแพ่งครับ คดีแพ่งเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงครับ จำเลยในคดีแพ่งคือบุคคลที่ถูกฟ้องร้องจากบุคคลอื่น หรือนิติบุคคลอื่นเกี่ยวกับข้อพิพาททางกฎหมาย ที่กระทบต่อสิทธิและหน้าที่ระหว่างกัน เช่น การผิดสัญญา การละเมิดสิทธิในทรัพย์สิน หรือการเรียกร้องค่าเสียหาย จากการกระทำที่ทำให้เกิดความเสียหายครับ วัตถุประสงค์หลักของคดีแพ่งจึงไม่ใช่การลงโทษทางอาญา แต่เป็นการแก้ไขเยียวยาความเสียหาย หรือการบังคับให้คู่กรณีปฏิบัติตามสิทธิ และหน้าที่ทางกฎหมายที่ตนเองมีอยู่ครับ อย่างไรก็ตาม แม้จะไม่มีโทษจำคุกเหมือนคดีอาญา แต่ผลของคดีแพ่งก็สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ และสถานะทางการเงินของจำเลยได้อย่างมากเช่นกันครับ ในคดีแพ่ง มาตรฐานของภาระการพิสูจน์จะแตกต่างจากคดีอาญาครับ โดยจะใช้มาตรฐานที่เรียกว่า การชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานครับ กล่าวคือศาลจะพิจารณาว่าพยานหลักฐานของฝ่ายใด มีความน่าเชื่อถือ และมีน้ำหนักมากกว่ากัน ถ้าพยานหลักฐานของโจทก์มีน้ำหนักมากกว่าที่จะทำให้ศาลเชื่อได้ว่า จำเลยได้กระทำความผิดจริงศาลก็จะพิพากษาให้จำเลยรับผิด แต่ถ้าพยานหลักฐานของจำเลยมีน้ำหนักมากกว่า หรือมีน้ำหนักเท่ากันศาลก็อาจจะยกฟ้องโจทก์ได้ครับ มาตรฐานนี้มีความยืดหยุ่นและเป็นกลางกว่าคดีอาญา เนื่องจากผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจำกัดอิสรภาพนั่นเองครับสำหรับสิทธิของจำเลยในคดีแพ่งก็มีการคุ้มครองเช่นกันครับ แต่จะเน้นไปที่สิทธิในการต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรม เช่น สิทธิในการยื่นคำให้การ สิทธิในการซักค้านพยานของโจทก์ สิทธิในการนำพยานหลักฐานของตนเองมาแสดง และสิทธิในการอุทธรณ์หรือฎีกาคำพิพากษาของศาล ซึ่งเป็นเพื่อให้มั่นใจว่าข้อพิพาทนั้นได้รับการพิจารณาอย่างยุติธรรม และครบถ้วนในทุกแง่มุมครับ การแยกแยะสถานะจำเลยในทั้งสองประเภทคดีนี้อย่างชัดเจน จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการทำความเข้าใจกระบวนการยุติธรรมครับ เพราะการต่อสู้คดี การเตรียมพยานหลักฐาน และแม้แต่การใช้ภาษาทางกฎหมาย ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามประเภทของคดีนั้นๆ ครับ ทนายความที่ทำคดีอาญาจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการโต้แย้งข้อกฎหมาย และสิทธิของจำเลยภายใต้หลักการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ขณะที่ทนายความในคดีแพ่ง จะต้องเชี่ยวชาญในการจัดการเอกสาร สัญญา และการคำนวณความเสียหายอย่างแม่นยำครับ โดยสรุปแล้วคำว่าจำเลยไม่ใช่ตราประทับแห่งความผิด แต่เป็นเพียงประตูที่เปิดเข้าสู่กระบวนการค้นหาความจริงในชั้นศาลครับ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเผชิญกับข้อกล่าวหาในคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับโทษทัณฑ์ หรือคดีแพ่งที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน และหนี้สิน สิทธิในการต่อสู้คดี และการได้รับการพิจารณาอย่างเป็นธรรมตามกฎหมาย ก็ยังคงเป็นหัวใจหลักที่ต้องได้รับการปกป้องไว้เสมอครับ การตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ของจำเลย ไม่ใช่เพียงการให้ความรู้ทางกฎหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงคุณค่าของหลักนิติราษฎร์ที่เรายึดถือครับ นั่นคือการให้โอกาสทุกคนได้พิสูจน์ตัวเองอย่างยุติธรรมที่สุดในกระบวนการทางกฎหมายที่โปร่งใสครับ การรับฟังและทำความเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง จะช่วยให้เราสามารถมองเรื่องราวทางกฎหมายที่เกิดขึ้นในสังคม ได้อย่างมีเหตุผลและเป็นกลางมากขึ้นครับ
ก่อนจะจากกัน สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ขอเชิญชวนทุกท่าน เข้ามากดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์จันทศิษฐ์ทนายความ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากกันแน่นอนครับ
สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และรับว่าความทั่วราชอาณาจักร